นิดนึงนะ หนูทนนะลูก หนังก้อนเนอะ ฮ่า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  ออกมาแล้วจ้า อือหือ โล่งไหม
โล่งมากค่ะ
ดูหนัง กี่ชิ้น ทีนี้ก็ไปใส่วิกเอา
ค่ะ